ดีค่ะ สวัสดีลูกดวงทุกๆคนนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวง Pick a card นะคะ ในหัวข้อเรื่องเขามีเราในหัวใจไหมนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสดคนมีคู่เลยนะคะ เพราะว่าคนโสดบางคนก็เอ๊ะ คิดเหมือนกันไหมอะนะคะ เขามีเราอยู่ในหัวใจหรือเปล่า มันก็เกิดอาการแบบสับสนนะคะ ก็ให้ไพ่ช่วยแนะนำประกอบกับ นำคำทำนายไปประกอบกับชีวิตของคุณว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงยังไงนะคะ ส่วนคนมีคู่บางครั้งก็เอ้ยมันถึงจุดจบหรือยังเขายังมีเราอยู่ในหัวใจหรือเปล่ายังอยากที่จะเดินต่อกับเราไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ไพ่ได้เป็นคำตอบให้ตัวคุณนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานก่อนเลยเลือกมา1 number นะคะ เบอร์1เบอร์2หรือเบอร์3นะคะ เลือกมานะคะ ตั้งจิตหรือยังเนาะโอเคให้เวลานะคะ30 วิแล้วกัน ในการตั้งจิตนะคะ เลือกได้หรือยังจ้าโอเค ถ้าเลือกได้แม่หมอสับไพ่เลยเนาะ วันนี้ขอเปิดดวง Pick a card นะคะ ในหัวข้อเรื่องเขามีเราอยู่ในหัวใจไหม ขอให้ไพ่แนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกดวงทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับไพ่กองที่1จ้ะ สำหรับไพ่กองที่2โอเค เราจะมาเปิดไพ่กองที่1กันเลยนะคะ ไพ่กองที่1นะคะ เอาคำตอบก่อน เขายังมีเราในหัวใจไหมนะ เขามีเราอยู่ในหัวใจค่ะ เขามีเราอยู่ในหัวใจเนาะนะคะ แต่ว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่คือคำตอบ นี่คือคำแนะนำ สถานการณ์บอกว่า ณ ตอนนี้มันเหมือนอะไรอะไรก็ดูแย่ไปซะหน่อย นะคะ คุณรู้สึกอย่างนั้นอยู่ไหมนะคะ คุณรู้สึกอย่างนั้นอยู่ไหมนะคะ ถามว่าณเวลาเนี้ยความสัมพันธ์ของคนกองเนี้ย เขาอะยังมีเราอยู่ในหัวใจ แต่ความสัมพันธ์มันมีแต่ความระแวง ความไม่ไว้วางใจกัน ความที่แบบมีชั้นเชิงกันทั้งคู่อะไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณมีคู่คือเหมือนมีชั้นเชิงกันอะ ไม่กล้าเข้าไป มีแต่ความกลัว บางคนที่แอบชอบกันก็ไม่กล้าบอกรักโดยตรง ไม่กล้าอะไรโดยตรง บางคนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เขาทำยังไง เขามีคนอื่นหรือเปล่า คอยสอดส่องอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่มีความไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะ คนมีคู่ก็เหมือนกัน มีแต่ความระแวง มีแต่ความระแวงในความสัมพันธ์ว่า เอ๊ะ รู้สึกเหมือนเขาเปลี่ยนไปนะ เขามีคนอื่นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ไม่มีความสุข มันทำให้ไม่มีความสุข ต่อให้เขามีเราอยู่ในหัวใจ แต่ไพ่กองนี้ก็บ่งบอกว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้มีความสุขได้ ซึ่งถ้าไพ่ขึ้นแบบเนี้ย เราควรแก้อย่างไร ก็แก้ไม่ยากนะคะ ก็แก้ไม่ยากเนาะนะคะ คือ นี่ อย่าหมดแรงเห็นไหม อย่าหมดแรงในความสัมพันธ์นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกเนี่ย คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณรู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ย มันเหมือนเป็นไปไม่ได้อะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ รู้สึกแย่จังเลย รู้สึกว่าไอ้นั่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่ดี เหมือนจะดีก็ไม่ดีสักทีหนึ่งนะ คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นอยู่จนทำให้คุณเกิดความกังวล เกิดความระแวงว่า เอ๊ะ ตกลงมันอะไรยังไง เขารู้สึกอย่างไร เขามีคนอื่นหรือเปล่า นู่นนี่นั่น มันอยู่ในหัวสมองเต็มไปหมดเลย ถูกต้องไหมนะคะ อะไรที่ทำให้คุณไม่มีความสุขก็ต้องปล่อยวางไปได้ไปบ้างนะคะ นี่ ไพ่บอกว่าอะไรอ่ะ อย่ามัวแต่มองแต่ปัญหา นี่เห็นไหมนะคะ เนี่ยปัญหา มาความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันมีปัญหาถูกต้องไหมนะคะ นี่ปัญหาเต็มไปเลยเป็น10ดาบไปเลย แต่คุณอย่าลืมสิเนี่ย ปัญหามันอยู่ข้างหลังคุณน่ะ มันผ่านมาแล้ว คุณต้องแก้ไขในสิ่งที่อยู่ข้างหน้า คุณอย่ามัวนอนจมกับปัญหาดินะ อย่าเอาขาไปพ่ายอยู่ในปัญหา อย่า คุณลุกออกมาได้ไหม คุณลุกออกมาได้ ปัญหามันยากไหม บอกเลยว่ายาก เพราะไหนจะมีหินมีดาบมีนี่ โอ้ยมันเต็มไปหมดเลย แต่คุณอย่าลืมว่าคุณสามารถที่จะลุกออกมาได้ เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่เศร้า อย่ามัวแต่ระแวง อย่ามัวแต่ทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลง แม่หมอเชื่อว่าใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วจะต้องมีความรักที่ดีขึ้น ในเมื่อเขายังมีเราอยู่ในหัวใจอ่ะ เราจะมานั่งทรมานตัวเองทำไม เราจะมานั่งแบบว่า โอ๊ย ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันแย่ เขาต้องมีคนอื่นแน่เลย เขาต้องนู่นนี่นั่นแน่เลย เราจะมาทำให้มันเครียดทำไมอ่ะ ใช่ไหม เขามีเราอยู่ในหัวใจก็ทำตัวเองให้สดชื่นซะ หากคุณกำลังชอบใครสักคนหนึ่งก็สามารถเปิดเผยความรักได้ ความในใจได้ เพราะมองว่าเขาก็รู้สึกดีกับเราเหมือนกัน แต่หากคุณมีคู่อยู่แล้วมีปัญหาอยู่ แนะนำว่าเปิดใจคุยกัน อย่ามัวแต่ดราม่า อย่ามัวแต่ระแวง อย่ามัวแต่ถือดาบ บางคนคือเอาชนะซึ่งกันและกันเลย คนมีคู่อะ เธอไม่ยอมฉันไม่ยอม อะไรแบบนี้นะ เธอมีคนอื่นใช่ไหม ทั้งๆที่ใจตัวเองเนี่ยทรมานมากเลย แต่ทำเป็นเข้มแข็งนะคะ อ่อนลงแล้วพูดจากันดีๆ แม่หมอเชื่อว่ามันยังไม่สาย เพราะว่าเขายังมีเราอยู่ในหัวใจ แต่ถ้าวันไหน แก้ไขช้าเกินไปจนเขาไม่มีเราอยู่ในหัวใจแล้ว นั่นแหละนะคะ คุณควรต้องกลัว เพราะฉะนั้นในวันนี้ยังมีโอกาสแก้ไขนะคะ จงแก้ไขนะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่กองที่1แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แม่หมอด้วยนะจ๊ะ ต่อมานะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2มาดูกัน โอ้ยเขายังมีเราอยู่ในหัวใจแน่นอนนะคะเขายังมีเราอยู่ในหัวใจเขาชอบเรามากด้วยบอกเลย คือเราอะถูกใจเขาแหละนะคะแต่มันเหมือนมีปัญหามีอุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะ นะคะคือถ้าเป็นคนที่ จีบกันใหม่ๆถ้าเป็นคนที่จีบกันใหม่ๆแม่หมอมองว่ามันเหมือนคุณมองแต่ข้อเสีย ข้อเสียแน่นอนมีเยอะอาจจะมีเยอะอยู่นะถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้แต่ ถ้าพูดถึงความจริงใจเนี่ยแม่หมอมองว่าคนคนนี้ก็มีความจริงใจอยู่เหมือนกันเขาชอบคุณจริงๆเหมือนกันเขาถูกใจคุณจริงๆเหมือนกันนี่คือสิ่งที่ไพ่เห็นนี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะแต่ในความที่เขายัง คือณตอนนี้มันมีหน้าที่การงานมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่สนใจในเรื่องการงานเรื่องการเงินจนละเลยความสำคัญ นะคะจนละเลยความสำคัญแต่ถ้าถามว่ายังมีกันและกันไหมชัดเจนว่ายังมีกันและกันแน่นอนยังมีกันและกันแน่นอนแต่เพียงแค่ปัญหาและอุปสรรคเนี่ยมันมาจาก ความคิดมากมาจากข้อเสียมาจากสิ่งที่โฟกัสของแต่ละคนด้วยนะคะทำให้ในช่วงนี้ความรักอาจจะไม่หวานสักเท่าไหร่นักเพราะว่าอาจจะสนใจในเรื่องอื่นๆแต่ถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้สำหรับคนโสดพัฒนาได้ไหมพัฒนาได้แน่นอนพัฒนาได้แน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะแต่มันเป็นการพัฒนาที่แบบว่า มองในแง่อื่นมากกว่าความรักมองในแง่อื่นมากกว่าความรักคืออะไรหนึ่งคือความเป็นไปได้ความเหมาะสมหน้าที่การงานคือมันมีอย่างหลายองค์ประกอบเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ใช่แค่ว่าสวยหล่อถูกใจอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่แค่นั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่มองถึงในเรื่องของอนาคตด้วยซึ่งถามว่าเขาโอเคไหมถ้ามองภาพรวมแบบนี้ก็มองว่าโอเคนะคะก็มองว่าโอเคเนาะ หากใครที่จีบกันแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขามองในเรื่องของอนาคตอย่างที่แม่หมอบอกเราเองก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะถ้าเราชอบเขาจริงๆก็สามารถพัฒนาได้แต่อาจจะต้องโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินให้มองถึงอนาคตความก้าวหน้านะคะมันก็จะ มีอะไรที่ดีขึ้นนะคะอ่ะต่อมานะคะต่อมาสำหรับคนมีคู่นะคะคนมีคู่ถามว่า โอ้ไพ่ดีนะไพ่ดีนะคนกองนี้นะคะมองในเรื่องของอนาคตมากกว่าในเรื่องของความรักแต่ก็มองว่าโอเคสำหรับคนมีคู่เนี่ยเขาก็ยังมีเราอยู่ในหัวใจเขาก็ยังมีเราอยู่ในหัวใจเขาอะพยายามมอบความรักให้เราทำให้เราเชื่อใจนะแต่ตัวคุณคิดลบ คุณคิดลบ บางทีอ่ะคนที่เลือกไพ่กองนี้คือคุณมีความต้องการเนี่ย คุณต้องการให้แบบนั้น เขาควรจะแบบนั้นนะ เขาควรจะแบบนี้ เขาควรจะให้เวลาฉันบ้าง เขาไม่สมควรที่ ฉันรู้แหละว่าเขาอ่ะสนใจเรื่องงานเรื่องเงิน แต่ว่าเขาควรให้ความสำคัญกับฉันบ้าง คุณอาจจะมีความคิดแบบนี้นะ ยุ่งจริงเหรอ ยุ่งจริงๆเหรอ ไม่มีเวลาเลยเหรอ หรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่แม่หมอมองว่าเขาก็ยังมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ ณ ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นตั้งเนื้อตั้งตัว บางคนทำธุรกิจใหม่หรืออะไรแบบนี้ เราก็ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ ไพ่ที่เปิดมาเพิ่มเป็นราชาถือถ้วยนะคะ ก็บ่งบอกแล้วนะ นี่เห็นไหม ยังไงซะก็ไม่ไปไหนหรอก เขาก็รักเราแน่นอน เขาก็มีความอบอุ่นให้เราแน่นอน เพียงแค่ตอนนี้อาจจะต้องให้เวลาเขานิดนึง เขาอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินอยู่นะคะ คุณเองก็ไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องกังวล อย่าพยายามคิดมาก ทำให้ดีที่สุด อย่ามองแต่ปัญหานะคะ ทำตามใจตัวเอง บางสิ่งบางอย่างเราลอง รับฟังเขาเข้าใจเขา แม่หมอเชื่อว่าอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นเนาะ แต่ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขามีคุณอยู่ในหัวใจแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณอย่าได้วิตกกังวลนะ เขายังให้ความสำคัญกับคุณอยู่แน่นอนจ้า สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2เนาะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่กองที่2แล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ต่อมานะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3จ้า โห คือบอกเลยนะไพ่3กองนี้เขามีเราอยู่ในหัวใจหมดเลย เขามีเราอยู่ในหัวใจหมดเลยนะคะ เพียงแค่ไพ่กองที่1อาจจะดูดีน้อยลงไปนิดนึง เพราะว่าไพ่กองที่1มองว่าอุปสรรคเยอะนะคะ แต่ไพ่กองที่2กับ3นี้เป็นในทิศทางเดียวกันเนาะ ถามว่าเขามีเราอยู่ในหัวใจไหม เขามีเราอยู่ในหัวใจ แต่แม่หมอมองว่าอันเนี้ยคือเขาค่ะต้องการรอความรักจากเรามากกว่า เราอาจจะต้องเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ เขามีเราอยู่ในหัวใจนะคะ แต่เราอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง อย่างที่บอกเนี่ยเห็นไหม เขานั่งรอความรักอย่างเดียวเลย เขานั่งรอความรักอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับนะคะ เราอาจจะเหนื่อยหน่อย บอกเลยนี่ไพ่ของการเหนื่อย เหนื่อย แต่ผลสุดท้ายแล้วก็จะมีความสุข ก็จะมีความสุข เพราะฉะนั้นถามว่าเขามีเราในหัวใจไหมมีค่ะนะคะ ถามว่าเราควรแก้ไขอย่างไรบ้าง แก้ไขอะไรไม่ต้องกังวลค่ะนะคะ เราก็มอบความรัก เราอาจจะต้องเป็นผู้ให้ เขาอาจจะมีความเอาแต่ใจ เขาอาจจะเก็บความรู้สึกอยู่บ้าง แต่แม่หมอมองว่าถ้าเราค่อยๆเปิดไปในหัวใจเขา ค่อยๆเข้าไปในหัวใจเขา ยังไงซะเขาก็เปิดใจให้คุณแน่นอน คุณไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ คุณไม่ต้องกังวลอะไรเลย ก็ถือว่าเป็นไพ่กองที่ดีเนาะ เปิดไพ่เสริมให้นิดนึงเนาะว่าอะไรยังไงจ้าไพ่ โอ้ ถือว่าโอเคอ่ะไพ่สามารถพัฒนาได้ใครกำลังจีบกันรู้เลยว่ากำลังพัฒนาได้ใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะถึงแม้เขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากมายแต่ว่าความสัมพันธ์ยังเดินหน้าต่อไปได้ไม่ต้องกังวลใครที่ทะเลาะกันอยู่ยังไงซะถ้าเรายอมเขานิดยอมเขาหน่อยยังไงความสัมพันธ์ก็เดินหน้าได้ไพ่ใบนี้แตกต่างนิดนึงตรงที่ว่าไพ่กองนี้นะ คือคนที่มาดูไพ่กองเนี้ย จะต้องเป็นฝ่ายมอบความรักให้เขาใครทะเลาะกันอยู่เราก็อาจจะต้องไปง้อเขาไปพยายามพูดคุยกับเขามันถึงจะเดินหน้าต่อได้แต่หากคุณบอกว่าไม่อ่ะฉันมีปัญหากับเขาอยู่ฉันไม่สามารถที่จะไปง้อเขาได้บอกเลยว่า ก็จะจบนะคะถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้เพราะอะไรเพราะเขานั่งรอความรักเขานั่งรอความรักอยู่ที่ตัวคุณคุณต้องเป็นฝ่ายที่ กำหนดว่าจะเอายังไง นะถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้คุณเป็นฝ่ายกำหนดซึ่งแม่หมอมองว่าก็ทำตามใจอะถ้าใจเรายังมีความสุขอยู่ไม่ว่าคุณจะโสดคุณจะคุยกับใครอยู่หรือคุณจะมีแฟนแล้วหรืออะไรนะคะก็ อยู่ที่คุณถ้าคุณมีความสุขก็เดินหน้าต่ออาจจะต้องเป็นฝ่ายให้นะความรักไม่มีหรอกใครผิดใครถูกอยู่ที่ว่าเอ้ยโอเคถ้าเราผิดเรายอมรับเราก็พัฒนานะคะแต่บางทีเราไม่ได้ผิดเขาอาจจะผิดก็ได้แต่เราอาจจะยอมเขาก่อนเพื่อให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปได้เดินต่อไปได้นะคะก็เหนื่อยหน่อยแล้วกันแต่มองว่าเขาก็ยังมีเราอยู่ในหัวใจนะคะก็รีบพูดคุยรีบเคลียร์อะไรกันนะใครที่มีปัญหานะคะสามารถไปข้างหน้าได้โอ้โหก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะก็ถือเป็นไพ่ที่ดีเนาะโอเคยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผู้ที่เลือกไพ่กองที่3ด้วยนะคะ ยังไงนะแม่หมอฝากทุกๆคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอคนสร้างกำลังใจด้วยนะคะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายแม่หมอมาได้นะคะผ่าน Facebook ชื่อแม่หมอคนสร้างกำลังใจหรือจะเป็น LINE @385HIPHN ก็ได้นะคะค่าครูเริ่มต้นที่100 บาทมีข่าวดีนะมีโปรโมชั่นทุกเดือนนะบางเดือนเหลือ39 บาทเหลือ59 บาทนะคะแต่ต้องแอดมารอที่ LINE แอดนะคะแม่หมอก็จะส่งข้อความไปให้ว่าเอ๊ะตอนนี้มีโปรแล้วนะโปรจะมีเดือนละวันหรือ2วันเท่านั้นเพราะฉะนั้นฟังแล้วก็แอดกันมานะรอโปรก็ได้ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่า ใคร อยากดูเลยรีบร้อนก็ค่าคุณ100 บาทใครรอโปรได้ก็รอมีทุกเดือนแต่เดือนละ1วันหรือ2วันเท่านั้นนะคะโอเคก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับแม่หมอบ้างนะแม่หมอก็เหงาเป็นเหมือนกันนะอยากได้กำลังใจจากลูกดวงทุกๆคนด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า